ทำไมอิสราเอลถึงกลายเป็นที่เกลียดชังของชาติอาหรับ พวกเขาก่อเรื่องอะไรเอาไว้กันแน่ อิสราเอลกลายเป็นที่เกลียดชังของชาติอาหรับ จากหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา โดยหนึ่งในสาเหตุหลักคือการก่อตั้งรัฐอิสราเอลในปี 1948 ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียดินแดนครั้งใหญ่ของชาวปาเลสไตน์และสร้างความขัดแย้งในตะวันออกกลาง การตั้งถิ่นฐานและการขยายตัวของอิสราเอลในดินแดนที่มีข้อพิพาทอย่างเช่นเวสต์แบงก์และกาซาทำให้ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและชาวอาหรับยิ่งรุนแรงขึ้น อีกทั้งการมีนโยบายที่แข็งกร้าวและการใช้กำลังทหารของอิสราเอลในการปราบปรามชาวปาเลสไตน์ทำให้ชาติอาหรับมองว่าอิสราเอลคือผู้กดขี่ นอกจากนี้ปัจจัยทางศาสนาและวัฒนธรรมก็มีบทบาทสำคัญ ชาวอาหรับและชาวมุสลิมบางคนมองว่าอิสราเอลเป็นการท้าทายต่ออัตลักษณ์และศาสนาของพวกเขา การสนับสนุนจากชาติตะวันตกต่ออิสราเอล โดยเฉพาะจากสหรัฐก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความเกลียดชังจากชาติอาหรับที่มองว่าเป็นการแทรกแซงในภูมิภาคของพวกเขา